สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ FC ค่ะ
เดี๋ยวน้องครับ
วันนี้น้องถุงเงินอาบน้ำค่ะ น้องถุงเงินว่าจะพาไปเยี่ยมตา ตาไม่สบาย
แขนลงตามนี่ครับ
เลยให้น้องถุงเงินอาบน้ำค่ะ
น้องจะไปเยี่ยม
อาบน้ำแต่งตัวทำความสะอาดไปเยี่ยม ตาป่วยค่ะ ตาไม่สบาย เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวหล่อๆแล้วลูกทาแป้งปะแป้งสวยๆหล่อๆลูก
เอาเสร็จแล้ว ร้อย เอา
ปะแป้งหน่อยลูกปะแป้งหน่อยจะได้หล่อๆล
กล้วยูจากวีแล้ว
ก นะ
เอากล้วยมาจากวีเนี่ย มามา มาเด้อป้า จะได้เรื่องของว่า
ปะแป้งหล่อๆลูกปะแป้งหล่อๆ
นี่เอากล้วยมาตาเด้อ
จับแป้งหล่อๆ
อย่างนี้เอากล้วยมาให้น้องถุงเงินเด้อ
น้องนิ้วเอากล้วยมาให้น้องถุงเงินนะน้องนิ้ว อาบน้ำบ่
งามแล้ว ผมเองงาม เอา มาลูกมามาลูกมา หวีผมเองงามมาหวีผมให้รอ
พอหวีผมให้หล่อๆอาบน้ำทาแป้งแต่งตัว
หวีผมหน่อย
หล่อๆ
ไหนเราคุณ
เข้าห้องน้ำ
มาไปเอา ได้จับกับแมวมา แต่งตัวรอแล้วมา ใส่แป้งแล้วปะแป้งแล้ว รูปรอแล้วปะแป้งรูปรอแล้ว หวีผมให้สวยแล้ว หวีผมให้สวยแล้วครับโอ้รูปหล่อเลย รูปหล่อเลยวันนี้จะไปเยี่ยมพ่อใหญ่ วันนี้จะไปเยี่ยมพ่อใหญ่ ไปเยี่ยมพ่อใหญ่ไม่สบาย น้องถุงเงินจะไปเยี่ยมพ่อใหญ่แล้ว พ่อใหญ่ไม่สบาย โอ้มีอะไรบ้างเนี่ย ฮัลโหลเอากินก่อน กินก่อน เอากินก่อน แล้วก็กล้วยอ่ะดู กินก่อนแล้วค่อยไปเยี่ยมเดินทาง เอาอยู่ท้องแล้วก็เดินทางต่อ เดินทางตอนนี้ก็เดินทางไปเยี่ยม คุณตานะครับ หวีผมให้อย่างรอเลย หวีผมให้อย่างรอเลย หวีผมให้อย่างรอ
น้องถุงเงินก็มีนมไปฝากพ่อใหญ่นะคะ น้องถุงเงินได้นมไปฝากพ่อใหญ่
เจ็บป่ะ เจ็บ
พ่อใหญ่ไม่สบาย
เจ็บดี เจ็บมา
ไป
เดินก่อนเลยยืด ปากพ่อใหญ่ ไป ถึงเยี่ยมพ่อใหญ่
ถุงเงินจะไปเยี่ยมพ่อใหญ่ พ่อใหญ่บ่สบาย
<laughs>
น้องถุงเงินก็จะไปหาพ่อใหญ่แล้ว เกือบถึงบ้านพ่อใหญ่แล้วค่ะ น้องถุงเงินก็ได้นมไปฝากพ่อใหญ่ มีงัวได้อยู่ข้างหน้า
ใช่หรอ ไอ้ลุงก็อยู่ อยากไปตรงนี้แหละ ให้ผู้ใหญ่
ในเฮือน
จอดก่อน
น้องถุงเงินก็จะมาถึงบ้านพ่อใหญ่แล้วนะคะ แม่แม่ FC ค่ะ วันนี้น้องถุงเงินมาเยี่ยมพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ไม่สบาย
พ่อใหญ่เอ้ยมาแล้วน้องถุงเงินมาแล้วครับ
น้องถุงเงินเอา ได้นมมาฝากพ่อใหญ่ครับ
ไป ยายมารับนมด้วย
ยายมารับนมกับน้องถุงเงินด้วย
มาฝาก น้องมาฝากตา สมมติ สูง สวัสดีครับเร็วสวัสดีคร
ขอบคุณครั
บั
บ ครับ บ้านพ่อใหญ่ค่ะ
มาเยี่ยม พ่อใหญ่ไม่สบาย
พ่อใหญ่ไม่สบาย
น้องเลยมาเยี่ยม ให้พ่อใหญ่อยู่ดีมีแรงเด้อพ่อใหญ่เอ้ยเศร้าไวๆเด้อที่นี่ โอ้ยเนาะมัน แม่เพิ่นให้น้ำใจอีกแม่เพิ่นให้น้ำใจ
อ่า อ่า <laughs> อ่า
แม่เพิ่นให้น้ำใจ
อ่า
น้ำใจน้องถุงเงินเอาของมาเยี่ยมมาฝากโอ้อยากกินมะเขียบโอ้ย
<laughs>
ไม่อยากเอาใหญ่กับมะเขียบมันใหญ่อีก โอ้ยกินโอ้ยบ่ฮู้กินซ้ำ
เออรูปรอบ่หูกินบ่เขียบ
บ่ฮู้กินซ้ำอยากได้ซื่อๆ
ออกมาสิเข้าไป
จังหวะ เดี๋ยวก่อน
อ่า
อ้าวเคาะบ้านพ่อใหญ่เด้อเคาะบ้านพ่อใหญ่เด้อบ่ทุกเคาะบ้านพ่อใหญ่อยู่ดีมีแห้งเร็วเคาะเร็ว เคาะเร็วเคาะเร็วเคาะอยู่ดีมีแห้งไล่ของบ่ดีออกไป เคาะเร็วเคาะเร็ว
อ่า
ไล่แนวบ่ดีบ่ให้มาใกล้มาไกลเด้อที่นี่เด้อให้ช่วงให้เศร้าเด้อที่นี่เอ้า พ่อใหญ่ ช่วงให้เศร้านั่นอาบน้ำทาแป้งมาอย่างงามมาหาพ่อใหญ่
น้องก็มาหาพ่อใหญ่
พ่อใหญ่บ่สำบาย
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพ่อใหญ่ค่ะพ่อใหญ่ที่น้องมาเยี่ยม
อ้าว อ้าว น้องไผ่นะ
สั่งออก
อ้าวไป
เดี๋ยว
มาเยี่ยมพ่อใหญ่
นี่พ่อใหญ่เราบ่สบายน้องถุงเงินเลยมาเยี่ยมจ้า ให้พ่อใหญ่หายเร็วๆเด้อพ่อใหญ่เด้อ นี่ยายเพิ่นก็มา หามาเยี่ยมพ่อใหญ่คือกัน นี่แม่ใหญ่บุลา อันนี้แม่ใหญ่จันทากับแม่ใหญ่หลา แม่ใหญ่หลาสองแม่ใหญ่หลา แล้วก็น้องถุงเงินมาเยี่ยมแม่ใหญ่หาก จ้าแม่ใหญ่บ้านกระเบื้องเพิ่นก็มา
เอาตะกร้ามา
อาตะกร้าเอาตะกร้ากลับบ้านคือลูก กอบเอา อ่า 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 สวัสดีครับแม่ FC แล้วลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนจบคลิปนี้น้องถุงเงิน
ไปกินยาก่อน
ฝากพ่อพ่อแม่แม่กด ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องถุงเงินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับเร็วดิ
สวัสดีครับ